นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทาดา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุ มิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาโทอะมะตัง ปะทานติ
ไม่เปิดคัมภีร์
ณ บัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอัปปมาทกถา ว่าด้วย ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญราศี แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้พร้อมใจกันมา ทำบุญ รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา เนื่องในวันธรรมสวนะ ณสถานที่แห่งนี้ ตามสมควรแก่เวลา สืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น วันที่ ตรงกับ วันโกน แรมเจ็ดค่ำ เดือนสี่ ก็เป็นประจำ ก่อนวันพระ พวกเราก็จะได้มา พร้อมใจกัน ณสถานที่แห่งนี้ เพื่อร่วมกัน ปฏิบัติธรรม โดยมีกิจกรรม ทำวัดสวดมนต์ ก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์ญาติโยมทั้งหลาย ก็จะได้พร้อมใจกัน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลอาราธนาธรรม หลังจากที่พวกเราทั้งหลายนั้น ได้ทำการสาธยาย สวดมนต์เย็นเสร็จแล้ว เราก็จะได้รับฟัง พระเทศนา เป็นลำดับสืบต่อไป สำหรับวันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย ก็จะได้ รับฟังธรรมเทศนา ตามปกติ ที่เราเคยปฏิบัติสืบต่อกันมา วันนี้ ก็จะได้นำพุทธภาษิต ที่มีชื่อว่า อัปปมาโท อะมะตัง ปะทัง ซึ่งแปลเป็นความหมายได้ว่า ความไม่ประมาท เป็นทางไม่ตาย ญาติโยมทั้งหลาย ที่พากันนั่งอยู่นี้ รู้จักบ้างไหมคำว่าตาย ตายคำเดียวเนี่ย มีใครเคยตายบ้าง แล้วก็มีใครอยากตายบ้างไหม ลองถามใจตัวเองดู ความตายนะโยม มันไม่เข้าใครออกใคร นอนอยู่ก็ตาย เดินนั่งยืนนอนทุกอิริยาบถ สามารถที่จะตายได้ทางนั้น แม้แต่เราทำกิจวัตรประจำวันของเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ลุกจากที่นอน ยังไม่ได้เดินเลย ก็สะดุดล้มลงตายก็มี ถึงเวลา จะทำกิจวัตรเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัว ญาติโยมทั้งหลายนั้น อาจจะเลื่อนล้มหัวขณะมามลงที่อ่างน้ำก็ได้ อันนี้ก็คือความตาย แม้กระทั่งเวลารับประทานอาหารกลืนอาหารลงไป อาจจะทำให้เราตายก็ได้ หรือแม้แต่ว่าเราทานอาหารสำเร็จแล้ว อย่างอร่อยอร่อยอาหารชั้นดี เสร็จแล้วมันติดฟัน เอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มฟันแล้ว มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ ไม้จิ้มฟัน ปักเหงือกตายไปก็มี เพราะฉะนั้นความตายไม่เข้าใครออกใคร ไม่เลือกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่เลือกวัยไม่เลือกเพศไม่เลือกสถานที่ตาย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย รู้หรือยังว่า ความตายนี้น่ะ เรา สามารถที่จะเลือกตายได้ไหม เลือกเกิดก็ยังไม่ได้ ความตายก็เหมือนกัน เราก็ไม่สามารถที่จะเลือกความตายได้ มีใครบ้างไหม ที่สามารถที่จะเลือกความตายของตัวเองได้ กำหนดความตายของตัวเองได้ บางคน อาจจะคิดว่า เรายังอายุน้อยยังหนุ่มยังสาวอยู่ เราไม่ตายหรอก มีแต่คนแก่เท่านั้นที่ตาย ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว ก็ถือว่า ญาติโยมทั้งหลายนั้น มีความประมาทเกิดขึ้นแล้ว คือประมาทในความตาย ญาติโยมทั้งหลาย นอกจากนี้แล้ว เราก็ไม่ควรที่จะประมาทในการใช้ชีวิต แม้แต่สุขภาพของเรา เราก็อย่าไปไว้วางใจ ให้เราหมั่นตรวจสอบ ระลึกอยู่เสมอ ตรวจดู ทุกส่วนของร่างกายของเราอาการทั้งทั้งสามสิบสองของเรานี้มันยังปกติดีไหม ถ้ามันไม่ปกติดี ก็ให้เราไปโรงพยาบาล ไปพบแพทย์พบหมอ ให้กระทำการตรวจสุขภาพของเรา นะ บางที เราป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรง เป็นโรคมะเร็งอย่างนี้ หมอตรวจดูอาการแล้วแจ้งว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามเดือนก็จะตาย ร้องห่มร้องไห้โศกเศร้าเสียใจ ออกจากโรงพยาบาลไป ยังไม่ผ่านหน้าโรงพยาบาลเลยโยม รถก็มาชนตายแล้ว อันนี้ ไม่ได้ตายด้วยโรคมะเร็ง หรือโรคร้ายแรงแต่ว่าโยมนั้นตายเพราะเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เขาเรียกว่า เราไม่สามารถที่จะเลือกความตายได้ บางคนอาจจะคิดว่าเราจะตาย อย่างดีตายอยู่บนที่นอน ตายอยู่บนกองเงินกองทอง บางคนอาจจะคิดว่าอ่าเราจะตาย อยู่ในที่ที่ดีๆ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะโยมเราไม่มีใครที่จะกำหนดได้ว่าเราจะตายที่ไหนจะตายบนเครื่องบินหรือจะตายบนบกในน้ำหรือจะถูกยิงตายตายบนถนน ถูกรถถูกต้นไม้ทับตายอย่างนี้ เราไม่สามารถเลือกได้ นะ เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้หมั่นระลึกอยู่เสมอ นะ เราอย่าถ้าเราไม่หมั่นนึกพิจารณาถึงความตายแล้วมันจะทำให้เราเกิดประมาทในการใช้ชีวิต สักวันหนึ่งความตายนั้นมันอาจจะวนเวียนมาหาเราก็ได้อาจจะเป็นคิวของเราก็ได้แม้แต่ในครอบครัวของเรา ลองดูซิว่าในครอบครัวของเรานั้นพ่อแม่ของเรามีลูกกี่คนเราเป็นคนที่เท่าไหร่ตายไปแล้วกี่คนพี่เราตายไปกี่คนน้องเราตายไปกี่คน แล้ว ในอนาคตมันอาจจะวนเวียนมาถึงคิวของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ สิ่งที่จะเตือนจิตเตือนใจของเราไม่ให้เราเป็นผู้ประมาทในชีวิตนั้นก็คือ ให้เรานั้นหมั่นพิจารณามรณสติ คือ พิจารณาถึงความตายนะ อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ ในวันหนึ่งน่ะ ท่านเคยระลึกถึงความตาย วันละกี่ครั้ง พระอานนท์ ได้ตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้า ได้ระลึกถึงความตาย วันละ เจ็ดหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่า ยังไม่พอหรอกท่านอานนท์ยังน้อยไป ยังอีกไกล ให้ท่านน่ะ มัน พิจารณาถึงความตายนั้น ทุกทุกลมหายใจ อันนี้ เป็นมรดก นะชิ้นสุดท้าย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงไว้แก่พุทธสาวก แสดงไว้ให้กับพุทธบริษัทสี่ของเราได้เพื่อจะใช้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราเองนะว่าไม่ให้เราประมาท เพราะความประมาทนั้นมันจะทำให้เรา ไปสู่ ความตายเป็นความเสื่อม การที่เราไม่จะไม่ประมาทนั้น ก็จะต้อง มีสตินะเป็นตัวควบคุม สัมปชัญญะ เป็นตัวควบคู่ด้วย ระลึกได้แล้วก็รู้ตัวได้นะมีสติแล้วก็รู้ตัวอยู่ทุกเมื่ออย่าเป็นคนประมาทนะถ้าประมาทแล้วมันจะนำสู่ความหายนะได้ นะถ้าเราไม่ประมาท นะทางจะไปของเราทางตายของเราเราก็คือตายไปในทางที่ดีไปสู่ความสุขไปสู่สุคติไปสู่นิพพานได้ อย่างตัวอย่าง ในชีวิตประจำวันของเราเนี้ย ที่จะเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้เราประมาท อย่างเช่น เราขับขี่ หรือว่าเราใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตาม เราจะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ใช้ความเร็วเกินอัตรานะเพราะว่ามันจะเกิดความหายนะอันตรายขึ้นแก่ชีวิตร่างกายของเราได้ การใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านของเรานะในบ้านของเรา มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็หมั่นตรวจสอบ ตรวจสอบอยู่เสมอเพื่อป้องกันอันตราย และ ที่จะพูดให้ญาติโยมได้ฟังอีกสักนิดก็คือ นะ เราจะนำหลักธรรมหรือว่าคุณงามความดีอะไรที่จะ นำมาใช้ในการป้องกันความประมาทของเรา สิ่งที่จะเราจะนำมานั้นก็คือเรารำลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของ หลักไตรสิกขา หลักไตรลักษณ์อริยสัจสี่หรือแม้แต่มรรคมีองค์แปดนะหรือเจริญมรณสติเพราะคำสอนเหล่านี้เป็นการสอนให้เราทำความดีเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะ วันนี้ ก็คงจะได้ฝากเป็นข้อคิดให้โยมได้นำกลับไปคิดนะ เมื่อไรเรามีสติ ความไม่ประมาทนะโยมความไม่จะ คนไม่ที่ไม่ไม่ประมาทนั้นแม้อยู่ในที่มืดก็จะพบแสงสว่าง ความไม่ประมาทแม้อยู่ในที่มืดก็จะพบแสงสว่าง เทศนาปริโยสาเน ในที่สุด แห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพ ขอสมมติยุติลง อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการอายุวันนะสุขะพละจง ด้วยกันจงทุกคนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุระปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มะนิโชติ ระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง